ฟังฝรั่งไม่เคยเข้าใจออกเสียงที่ไรไม่กล้าค่ะครู วันนี้นะคะพลอยมีเรื่องสั้น Magic Story นะคะที่จะชวนคุณฝึกฟังฝึกออกเสียงไปพร้อมกับพลอยค่ะ ดูวิดีโอนี้จบนะคะคุณจะได้ศัพท์ที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน และก็ได้ฝึกการออกเสียงไปพร้อมกับพลอยด้วยค่ะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ ถ้าคุณกำลังเริ่มฟังแล้วคุณเลือกเรื่องที่มันยากเกินไป คุณจะฟังไม่เข้าใจ และคุณก็จะเลิกและเหนื่อยและคุณท้อแท้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะฟังนะคะเลือกเรื่องที่เข้าใจ เลือกเนื้อหาที่ง่ายนะคะ มาเริ่มต้นที่คำศัพท์ก่อน อืมคำศัพท์วันนี้นะคะ สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย ตั้งใจเรียนตั้งใจออกเสียงเดี๋ยวให้ตัวอย่างเพิ่มด้วยนะคะ โอเคคำว่า sob นะคะคำว่า sob ในที่นี้เนี่ยก็แปลว่าสะอึกสะอื้น sob <laughs> ร้องไห้หนักมากอะ่ะก็คือ sob คำต่อไปนะคะคำว่า appreciate appreciate นะคะก็แปลว่า appreciate ฉันรู้สึกขอบคุณ appreciate รู้สึกขอบคุณ I appreciate your help I appreciate your support I appreciate your your kind words อ่า appreciate อะไรใส่ได้เลยข้างหลังคำว่า appreciate นะคะ โอเคคำต่อไปค่ะคำว่า comfort comfort นะคะ สามารถมีหลายความหมายหนึ่งในความหมายถ้าเป็นกริยาก็คือปลอบใจ comfort I comfort you you comfort me หรืออีกคำหนึ่งนะคะที่เอ่อที่ใช้กันบ่อยนะเคยได้ยินคำว่า comfort food ไหม comfort food comfort ที่นี่ทำหน้าที่เป็นคำขยายขยายอาหารอาหารที่ comfort food อย่างเช่น พวกแบบว่าแฮมเบอร์เกอร์ comfort food นะคะ พวกแบบว่าอาหารที่แบบ Bonchon chicken ก็เป็น comfort food นะคะ กินแล้วแบบรู้สึกดี แต่ว่าไม่ได้ทำให้สุขภาพดีเท่าไหร่ <laughs> comfort food ต่อไปคำว่า misunderstood misunderstood นะคะ เป็นกริยาช่องสองของ misunderstand understand เข้าใจ misunderstand คือเข้าใจผิด misunderstand misunderstood ก็คือเข้าใจผิดตอนนั้นอ่าตอนนั้นตอนไหนเดี๋ยวไปดูกันในเรื่องนะคะคำว่า nerve นะคะ nerve ในที่นี้แปลว่าเส้นประสาท เส้นประสาท แต่จริงๆอ่ะถ้าเอาไปใช้ในการพูดอ่ะคำว่า nerve หลายครั้งอ่ะเอ่อบางทีมันเป็นสำนวนนะ อย่างเช่น don't get on my nerve don't get on my nerve ก็คือแบบอย่าทำให้ฉันประสาทเสีย อันเนี้ยแปลได้ทุกคำนะ แต่ว่าเวลาที่คุณแปลทุกคำแล้วจะงง ต้องแบบรวมนะคะ รวมความเข้าใจ บางทีมันเป็นสำนวน มันเป็นคำที่ฝรั่งใช้บ่อย หรือพลอยพูดว่า that car is getting on my nerve ก็คือรถนั้นน่ะมันทำให้ฉันเริ่มประสาทเสียแล้วมันปาดหน้าไปปาดหน้ามาแบบ that car is getting on my nerve โอเคนะคำว่า nerve ในที่นี้ ถ้าเฉยๆว่าเส้นประสาท ถ้ามันไปอยู่ในสำนวนมันก็จะมีความหมายหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะคะ มาดูกันค่ะเรื่องนี้มันจะแปลว่าอะไร ต่อไปนะคำว่า lousy lousy นะคะแปลง่ายๆคำนี้แปลว่า bad lousy อย่างเช่น คุณได้รับบริการที่แบบไม่ค่อยดี คุณไม่อยากใช้คำว่า bad service คุณสามารถพูดได้ว่า lousy service what a lousy service อ่าหรือแบบอาหารที่แบบมันแย่มาก lousy food lousy food อืม lousy โอเค เป็นคำสวยๆเนาะไม่อยากพูดคำว่า bad อะ bad มันดูชัดไปก็ใช้คำว่า lousy แทนนะคะ ต่อไปนะคะคำว่า cheapskate cheapskate นะคะ cheapskate ในที่นี้นะคะ เป็น เหมือนแนวๆว่าแบบขี้ตืดขี้ตืดแนว stingy person stingy person ก็คือคนขี้ตืดคนขี้งกนั่นเองนะคะ เป็นคำแสลงนะคะ cheapskate ต่อไปคำว่า frozen ค่ะ frozen แปลว่าอะไรที่แช่แข็ง frozen นะในที่นี้ทำหน้าที่เป็นคำ adjective ขยายสิ่งที่แช่แข็ง อย่างเช่นไก่แช่แข็ง frozen chicken หมูแช่แข็ง frozen pork เนื้อแช่แข็ง frozen beef พิซซ่าแช่แข็ง frozen pizza อะไรที่แช่แข็งนะคะ ก็ใส่ข้างหน้าอย่างเช่น frozen friend <laughs> เอาเพื่อนไปแช่แข็ง <laughs> ไม่ใช่ โอเคนะ frozen ก็ใช้กันได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูค่ะคำว่า turkey roll turkey roll คืออาหารประเภทหนึ่ง เป็นอาหารของฝรั่งอ่าฝรั่งเขาชอบเอาเนื้อสัตว์เนาะมาแบบแช่แข็ง เขาก็จะทำเป็นแบบ roll คือเขาเอามาม้วนนะให้มันเป็นแบบเป็นท่อนอ่าด้วยเนื้อสัตว์ต่างๆ บางทีก็จะมีแบบไส้ข้างในด้วย อย่างของอิตาลีนะคะ จะมี pork roll pork roll ที่ไส้ข้างในเป็น ricotta เป็น spinach นะคะ ผักขมข้างใน แต่ของอเมริกันเขาจะมีรสอื่นนะบางทีเขาก็ยัดใส่ชีส บางทีเขายัดใส่แบบเครื่องปรุงอะไรของเขาอ่ารู้ไว้นะคะรู้ไว้อ่าเป็นอาหารประเภทหนึ่ง turkey roll ที่นี้ก็คืออาหารที่ทำจากไก่งวง ซึ่งเป็นแบบเป็นเนื้อเป็นท่อนๆน่ะ เออ เอามาม้วนๆนะคะ โอเค ต่อไปนะคะคำว่า airplane ticket airplane ticket airplane ตรงนี้อ่านยากนะคะ ถ้าจะอ่านให้ชัดนะคะ เพราะว่า air มีเสียง r แล้วก็ plane มีเสียง l r กับ l อยู่ใกล้กันเนี่ยออกยาก ถ้ามันยากมากให้คุณม้วนลิ้น สามร้อยหกสิบ องศาหนึ่งสองสามขยับปากดุกดิกดุกดิกแล้วก็จุกอ่ะจนลิ้นอ่อน ลิ้นอ่อนแล้วทีนี้ออกด้วยกันนะคะ airplane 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 อ่าได้แล้วเนาะ ได้แล้ว ticket ค่ะ ticket ในที่นี้ไม่ได้อ่านว่ากอไก่ แต่อ่านว่าคอควาย ticket เข็ดเข็ดนะคะ ticket ticket ก็คือตั๋ว อะไรที่เป็นตั๋วก็จะเรียก ticket airplane ticket หรืออีกชื่อหนึ่งคือ flight ticket flight ticket อ่าต่อไปค่ะ prepare prepare ในที่นี้ก็คือเตรียม เวลาที่จะอ่านคำนี้ให้ชัดนะคะ เน้นตรง pair ค่ะตรง pair ก็คือพยางค์ที่สองเนาะดาดา prepare per per ตรงคำว่า pre ข้างหน้านะคะ สามารถออกเป็น pre ได้ prepare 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 อ่าเนาะเพราะว่า pair จะได้ชัด ถ้า prepare อย่างเงี้ยแบบปากมันขยับสองที่อ่ะคำว่า pair เริ่มแบบว่าไม่ชัดแล้ว ดังนั้น per ทำเบาๆ pair ทำดังๆ prepare prepare อ่าโอเค ต่อไปนะคะคำว่า direction direction ถ้าแปลตรงตัวที่เราใช้บ่อยก็คือทางนะทิศทาง direction is a good direction our company has a good direction อ่าคือบริษัทของเราไปในทิศทางที่ดี <laughs> ก็คืออ่าร่ำรวยขึ้นนะคะ หรือว่า go to this direction ไปทางนี้ ไปทางขวาทางซ้าย this direction please this direction please และคำว่า direction ในที่นี้นะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งความหมายนะคะ ก็คือวิธีการใช้อ่า ยังไงยังไงครู คือเวลาที่คุณซื้อครีมมากระปุกหนึ่งนะคะ แล้วคุณไม่รู้ว่าครีมนี้มันทาเท้าหรือทาหน้านะคะ คุณก็ต้องอ่านก่อน ข้างๆกระปุกครีมมันจะเขียนว่า direction อ่าลองไปดูครีมของคุณตอนนี้เลยนะคะ เขาจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า direction ก็คือวิธีทาคำว่า state นะคะ state ในที่นี้แปลว่ารัฐอ่ารัฐ United States ทำไม รัฐที่มา United ที่มันรวมกัน ที่มันรวมกันเป็นรัฐเดียว United States เออ state หนึ่งความหมายแปลว่ารัฐ และอีกหนึ่งความหมายนะคะแปลว่า emotion ว่าอารมณ์ก็ได้ค่ะ ในที่นี้มันหมายถึงอารมณ์หรือหมายถึงรัฐ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเค พร้อมไหมคะ เรื่องของเรานะคะก็มีอยู่ว่า A new young bride, Sarah, calls her mother in tears. A new young bride bride นะคะแปลว่าอะไร bride แปลว่าเจ้าสาว เจ้าสาว young ที่ทำไม วัยรุ่นย่ายังไม่แก่อะ new new คือแบบว่าใหม่ ใหม่คืออะไรอ่ะ หมายถึงอะไร หมายถึงว่าเพิ่งแต่งงานใหม่อ่ะ a new young bride Sarah เขาชื่อซาร่าอ่ะชีคนนี้นะคะ calls her mother in tears โทรไปหาคุณแม่ in tears ไม่ได้โทรไปเฉยๆ แต่โทรไปร้องไห้ไปอ่ะ call someone in tears ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยโทรหาพลอย เพราะคุณร้องไห้เสียใจแบบว่าฝรั่งฟังหนูไม่รู้เรื่องเลยค่ะ You call me in tears. You call me in tears อ่าโอเคไหมเข้าใจแล้วนะ call somebody in tears อ่ะน้องคนนี้นะคะ น้องซาร่าคนนี้ก็ร้องไห้เสียใจโทรหาคุณแม่ค่ะอ่า she sobs sob ก็คือทำไม <laughs> สะอึกสะอื้นอ่า Richard doesn't appreciate what I do for him แล้วก็บอกคุณแม่ว่าริชาร์ดริชาร์ดคือใคร เดาได้เลยว่าคือแฟนของเขานะ แฟนของน้องซาร่าคนนี้นะคะ สามีที่เพิ่งแต่งงานกันนะคะ Richard doesn't appreciate what I do for him เออ doesn't appreciate ก็คือ doesn't feel thankful ก็คือไม่ได้รู้สึกขอบคุณในสิ่งที่หนูทำให้เขาเลยค่ะแม่ <laughs> นะคิดว่าออกไหมน้องซาร่าโทรไปแม่คะริชาร์ดไม่ได้รู้สึกขอบคุณเลยอะในสิ่งที่หนูทำให้เขา <laughs> แบบนี้นะคะ ภาพประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ คุณแม่ก็บอก now now แน่ๆว่าโอ้โอ้ไม่เป็นไรนะลูกนะอ่า now now her mother comforted comforted อ่าตรงนี้นะคะ comfort ถ้าเราว่าตอนนั้นนะคะ ก็เติม ed ตรง t ed ตรงนี้อ่านเป็น tid หรือ did ก็ได้ อ่านง่ายก็คืออ่านเป็น did นะคะ Her mother comforted her mother comforted อืม now now โอ้โอ้นะลูกนะไม่เป็นไรนะ now now her mother comforted อืมเสร็จแล้วไงต่อคะ I am sure it was all just a misunderstanding. It was all just ก็คือโหเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะลูกแม่ว่านะ just a misunderstanding มันก็เป็นเรื่องที่แบบเข้าใจกันผิดแหละ เออ ไม่น่าจะมีอะไรหนักหนาลูกนะ ซาร่าก็แบบ no mother you don't understand อ่า no mother แบบไม่ค่ะแม่ you don't understand แม่ไม่เข้าใจอ่ะและน้องซาร่านะก็เล่าต่อว่า I bought a frozen turkey roll.
I bought a frozen turkey roll อ่า bought นะคะเป็น verb สองของ buy buy bought bought อ่า I bought ตอนนั้นนะแม่ I bought a frozen turkey roll หนูไปซื้อไก่งวงมาค่ะ ไก่งวงแช่แข็ง I bought a frozen turkey roll อ่าน้องซาร่าจะเล่าประมาณนี้นะคะ and he yelled yell ไม่ใช่ yelled นะคะ อันนี้อ่านว่า yell ลือ yell ลือ yelled เสร็จปุ๊บไปเชื่อมกับ and he yelled he yelled the and เสร็จปุ๊บนะคะคำว่า screamed อ่าตรง ed ตรงนี้ไม่ได้ screamed นะคะ อ่านว่า screamed ทริคของการอ่าน ed นะคะ ถ้ามันลงท้ายหลังคำกริยา ให้พยายามออกเป็นดอเด็ก ออกเป็นดอเด็ก ถ้ามันออกได้ก็คือออกดอเด็ก แต่ถ้ามันออกไม่ได้มันจะออกเป็นทอทหารนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าคำกริยานี้มันลงท้ายด้วยตัว t หรือตัว d นะคะ เสียงข้างหลังมันจะเป็น it อย่างเช่นคำเมื่อกี้คำว่า comfort ลงท้ายด้วยตัว t ถ้าเติม ed ก็เสียง it ต่อ comforted comforted อ่าเพราะอะไรคะครู เพราะว่าถ้า comfort แล้วแล้วออกเป็นเสียง d อีกรอบอะ comfort to do ออกยาก comfort to do ก็ออกยาก comforted comforted ออกง่าย comforted ออกง่ายสุด เห็นไหม ดังนั้นนี่นี่ก็คือวิธีการอ่านตัว ed ที่มันอยู่หลังกริยานะคะ โอเค ทีนี้ยังไงต่อคะครู and he yelled yell คือแบบว่า yell ก็คือตะโกนตะโกน yell อ่ะ and screamed อ่ะ screamed ก็คือกรีดร้อง ผู้ชายที่ชื่อริชาร์ดใช่ไหมคิดสภาพแบบผู้ชายแบบว่าตะคอกตะโกนแบบ yell อ่าแล้วก็แบบ scream อ่า scream แบบผู้ชายเป็นแมนอ่าเสียงดังนะคะ at me ใส่น้องซาร่าค่ะ about the price the proper price ก็คือแบบเกี่ยวกับราคา ราคาของไก่งวงเย็นอันนี้นี้อ่า about the price ตรงคำว่า price อย่าลืมเสียง r เสียง r ด้วยนะ price จริงตรงนี้ก็มีเสียง r ที่เยอะนะคะ กรุณาออกด้วยนะคะ เพราะว่าเสียง r คือความหมาย ถ้าไม่ออกความหมายไม่มา <laughs> get ไหม ดังนั้นถ้าออกเป็นเสียง l อ่ะก็เป็นความหมายอื่นค่ะ ดังนั้นคำว่า frozen ก็อย่าลืมเสียง r frozen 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 อ่า เสร็จปุ๊บ turkey tur tur turkey เสร็จปุ๊บ roll roll อ่า เสร็จ เสร็จปุ๊บ screamed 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 อ่า ถ้าคุณ scream ได้คุณก็ ice cream ได้ scream ice cream อ่า ต่อไปค่ะ price price อ่า ได้แล้วนะ อ่ะ ทั้งหมดก็คือ เนี่ย ซาร่าเล่าต่อค่ะ บอกว่า I bought a frozen turkey roll หนูไปซื้อไก่งวงเย็นมาค่ะแม่ and he yelled and screamed at me about the price แล้วริชาร์ดนะคะ ก็แบบตะโกน ตะคอกแล้วก็แบบโวยวายใส่หนูค่ะ เกี่ยวกับเรื่องราคา แม่ก็แบบ Well, the nerve of that lousy cheapskate ก็คือ โอ้ย the nerve the nerve ก็ประสาท <laughs> เราจะไม่แปลตรงตัวนะ เราจะแปลทั้งหมดรวมกันเป็น the nerve of that lousy cheapskate ก็คือแบบ โอ้โห อะไรวะเนี่ยบอกไม่อยากจะเชื่อเลยไอ้ขี้ตืดเนี่ยนะ ขี้ตืด the nerve ก็คือแบบว่าคิดได้ไง nerve แบบไม่ได้เกี่ยวกับประสาท การแปลในที่นี้นะคะ เราจะอ่านทั้งหมดให้ครบก่อน อ่า แล้วเราก็แปลตามความรู้สึกนะคะ ที่มันเข้ากับเรื่องนี้ แบบ โอ๊ย อะไรเนี่ย ประสาทเสียไปแล้วเปล่า ไอ้ขี้ตืดเนี่ย อ่า ไอ้ขี้ตืดนะคะ คือขี้งกนะคะ lousy แปลว่า bad cheapskate นะคะ แปลว่าคนขี้งก lousy cheapskate ภาษาไทยก็ไอ้ขี้ตืด ไอ้ขี้ตืด ไอ้ขี้ตืดบ้าบออะไรเนี่ย ไม่เข้าใจเลย ทำไมต้องมาโวยวายใส่ลูกฉัน อ่า คุณแม่เริ่มโมโหนะคะ says her mom อ่า คุณแม่ก็พูดออกมา Those turkey rolls are only a few dollars. Those turkey rolls โอ้โห ไอ้ไก่งวงเย็น ไก่งวงแช่แข็งที่ลูกซื้อมาเนี่ยนะ Those turkey rolls โอ้ย ไก่งวงพวกนั้นน่ะ ไก่งวงพวกนั้นน่ะ ตรงคำว่าพวกนั้นน่ะ ก็คือ those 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 อ่า อะไรที่คุณอยากจะแทนว่าแบบ เออ ไออาหารพวกนั้น อ่า ไอไก่งวงพวกนั้น ไอแบบว่า อ่า อะไรพวกนั้น อย่างเงี้ย ก็คือ those แล้วก็บวกคำนามนะคะ ที่เป็นพหูพจน์ เพราะ rolls ตรงนี้เติม s ด้วย rolls อ่า are only a few dollars are only a few dollars แปลว่า ก็ไม่แค่กี่ตังค์ มันไม่กี่ ไม่กี่ดอลลาร์เอง few ก็คือ สองสาม ดอลลาร์ อะไร ราคาถูกจะตาย turkey rolls อะไรกัน โอ้ อะไรวะ <laughs> คุณแม่คุณแม่เริ่มโมโห แบบว่า lousy cheapskate มันขี้ตืดจริงๆเลย เออ ไม่กี่ดอลลาร์นี่มาโมโหสิลูกฉัน อ่า No mother it wasn't the price of the turkey น้องซาร่าก็เล่าต่อ ไม่ค่ะแม่ mother อ่าเรียกคุณแม่ก็ it wasn't the price มันไม่ใช่ it wasn't was it wasn't แล้วก็บวกคำนาม it wasn't the price มันไม่ใช่เรื่องราคาค่ะแม่ of the turkey มันไม่ใช่เรื่องราคาของไก่งวงค่ะแม่ It was the airplane ticket. It was the airplane ticket คำว่า the นะคะ ถ้ามันอยู่ใกล้ๆกับเสียงที่มันเป็นสระ มันจะออกว่า the the air สระอะไร สระเอเออเอออุอะอีอะอุเอนี่คือสระนะคะ air สระ air นะคะ ดังนั้น the air เพราะว่ามันออกง่าย the air the airplane the airplane ticket อืมมันไม่ใช่เรื่องราคาไก่งวงค่ะแม่ แต่มันเป็นเรื่องราคาตั๋ว อ่า ยังไงต่อคะ airplane ticket what did you need an airplane ticket for? Airplane ticket อ่าอ่านเวลาอ่านก็แบบเอาอารมณ์เข้าไปกับเนื้อเรื่อง แม่ก็แบบ pause ไปนิดนึง แล้วก็ ฮะ ตั๋วอะไรลูก อ่า What did you need an airplane ticket for? What did you need something for แปลว่าแบบ เอ้ย เอา เอาอันนั้นอันนี้ไปทำอะไร อย่างเงี้ย ก็คือเอาตั๋ว ตั๋วเครื่องบินไปทำอะไรอะลูก สมมติว่าคุณอยากถามว่าเอาจุดๆไปทำอะไรอะคุณก็เปลี่ยนตรงคำว่า an airplane ticket เป็นอย่างอื่น อ่า อย่างเช่น ก็แดดก็จ้ามากเลยนะ แล้วก็ถามเพื่อนว่าแก แกจะเอาร่มไปเพื่อ What did you need an umbrella for? What did you need an umbrella for? What did you need an umbrella for? อ่าแบบ คือแกจะเอาร่มไปทำไม มันมันแดดขนาดนี้อ่าอ๋อ ฉันไม่ได้เอาไปกันฝน ฉันเอาไปกันแดด <laughs> What did you need an air ticket for? ก็คือเอาไปทำไมอะลูก ตั๋ว แม่งง อ่า Well, mother, when I went to prepare it อ่า Well, mother คืองี้ค่ะแม่ อ่า เวลาที่คุณจะเอิ่ม คุณจะขึ้นต้นประโยค คุณจะแบบว่า อยากจะเอออาเอออย่างเงี้ย คุณไม่รู้จะใช้คำไหนใช้คำว่า well นะคะ <laughs> Well, mother เออแม่คะ when I went to prepare it ตอนที่หนูอะไปเตรียม เตรียมไก่งวง ไก่งวงมัน frozen มาใช่ไหม คือมันแข็งมา ดังนั้นก็ต้องเอาไปอุ่น เอาไปทำอะไรก่อน อ่า ถึงจะกินได้ When I went to prepare it ตอนที่หนูเนี่ย เอาเอามันไปเตรียมอะค่ะแม่ I looked at the directions อ่า I look look คือ to อ่า look คือ to I look คือ to to เสร็จปุ๊บไปเชื่อมกับ at เป็น I looked at I looked at the directions หนูก็ไปดูวิธีการกินค่ะแม่ ไก่งวงนี่มันกินยังไง ก็เขียนไว้ข้างหลัง directions วิธีการกิน ถ้าเป็นครีมก็วิธีการทาเนาะ นี่ก็วิธีการกิน on the package อ่า ตรงที่แบบตรงแพ็กเกจของมันนะคะ มันเขียนไว้ อ่า แม่ก็แบบ อืม อืม งง แม่ก็ยังงงอยู่นะคะ โอเค ต่อค่ะ And it said prepare from a frozen state แล้วตรงคำอธิบายวิธีการกินค่ะแม่ เขาเขียนไว้ว่า prepare from a frozen state อืม ให้ไปเตรียมที่ frozen state ก็คือรัฐที่มันแบบว่าหนาวหนาวเย็นเย็น And I flew to Alaska. Flew ในที่นี้นะคะก็คือ fly fly flew flown นะคะ verb สองคือ flew. So I flew to Alaska. หนูก็เลยนะคะบินไป阿拉สกาเลยค่ะ เพราะว่าไก่งวงเนี้ยเขาเขียนไว้ว่า prepare from a frozen state ให้ไปเตรียมที่รัฐที่มันแบบหนาวหนาวรัฐที่มันแบบแข็งแข็งเย็นเย็นไปเลย prepare from a frozen state อ่าหนูบินเลยค่ะ หนูบินไป阿拉สกาเลยค่ะแม่ ไก่งวงราคาก็ประมาณสองสามดอลนะคะ แต่ค่าตั๋วไป阿拉สกาน่าจะหลายพันดอลอยู่นะคะ เออ สามีก็แบบตะโกนด้วยความโวยวายกรีดร้องสีแบบว่าไม่ไหวละดาภรรยาหนักมากนะคะ น้องซาร่าเพิ่งแต่งงานใหม่นะคะ นางนางไม่เคยมีคู่นะคะ นางก็ตามนั้นเลยค่ะ ตามแบบแพ็กเกจที่เขียนไว้เลยว่า prepare from a frozen state คำว่า prepare from a frozen state นะคะ นอกจากมันจะแปลว่าให้เอาไปเตรียมที่รัฐที่มันแข็งๆหนาวๆแล้วนะคะ มันยังหมายความจริงๆ ซึ่งแบบเป็นความหมายนะที่แพ็กเกจไก่งวงนี้ต้องการบอกก็คือ สามารถเตรียมได้เลยนะคะ ในขณะที่ไก่งวงนี้มันแข็งอยู่ Prepare from a frozen state เอาไปทำอาหารได้เลย ไม่ต้องปล่อยให้มันละลายก่อนแล้วค่อยเอาไปปรุง แต่ว่า prepare from a frozen state of this turkey ได้เลยนะคะ เอาไปกินได้เลย อุ่นได้เลยทันที โอเค แบบนี้นะคะ ดังนั้นน้องไม่ต้องไป阿拉สก้าค่ะ น้องเตรียมที่บ้านนี่แหละค่ะ <laughs> น้องเตรียมไก่งวงแข็งๆเนี่ย เอาไปปรุงให้สามีกินได้เลย ไม่ต้องซื้อตั๋วไปแพง สมควรแล้วที่ต้องโดนด่า และถ้าคุณนะคะชอบเรียนรู้เรื่องราว การออกเสียงการฝึกฟังแบบนี้นะคะพลอยมีคอร์สหนึ่งนะคะที่ชื่อว่า Magic Ears นะคะ เป็นคอร์ส train การออกเสียงโดยเฉพาะนะคะ ที่จะทำให้เสียงของคุณทรงพลังฝรั่งฟังเข้าใจมากขึ้น และการฟังของคุณดีขึ้นเช่นกัน เพราะคุณรู้ว่าฝรั่งพูดยังไงนะคะ ดังนั้นถ้าใครอยากจะเรียนแบบนี้นะคะ เรียนแบบละเอียดพลอยแกะขั้นตอนมาให้เรียงมาแล้วเรียบร้อยนะ คุณแค่ทำตามขั้นตอนที่พลอยวางไว้ การออกเสียงของคุณจะดีขึ้นนะคะ เพราะคุณจะได้พัฒนาจากการฝึกจริง ๆ ค่ะ คุณจะได้อัดเสียงมาส่งพลอย แล้วพลอยจะได้ correct เสียงของคุณนะคะ คุณจะมีเสียงที่มั่นใจ คุณจะรู้ว่าตรงไหนที่คุณสามารถพัฒนาต่อได้เลยนะคะ และถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะให้พลอยเป็นที่ปรึกษาในการช่วยคุณออกเสียงนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้ในคอร์ส Magic Ears นะคะไปที่ Line at at EnglishSmile ไปที่ Line at at EnglishSmile เพราะความมั่นใจนะคะเป็นหนึ่งทักษะที่มันจะมีคุณค่ากับคุณตลอดชีวิตค่ะ ถ้าใครสนใจเราก็มาฝึกออกเสียงด้วยกันในคอร์ส Magic Ears นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่สนใจเราก็มาเรียนด้วยกันที่หน้าเพจนะคะ เดี๋ยวพลอยขอทบทวนเรื่องราวที่เราเรียนไปเมื่อกี้อีกหนึ่งรอบนะคะพลอยจะอ่านเป็น rate ของฝรั่งอ่าน ให้คุณทำความเข้าใจในเสียงของพลอยที่พลอยพูดนะ แล้วก็ความเข้าใจของคุณคิดเป็นเรื่องราว คิดเป็นภาพ คุณจะได้เข้าใจคำศัพท์อย่างลึกซึ้งนะคะ และคุณจะได้ยินเสียงฝรั่งมากขึ้น ด้วยการ train แบบนี้ค่ะ โอเคพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปค่ะ A new young bride, Sarah, calls her mother in tears. She sobs, "Richard doesn't appreciate what I do for him." "Now, now," her mother comforted. "I am sure it was just a misunderstanding." "No, mother, you don't understand. I bought a frozen turkey roll and he yelled and screamed at me about the price." "Well, the nerve of that lousy cheapskate," says her mom. "Those turkey rolls are only a few dollars." "No, mother, it wasn't the price of the turkey. It was the airplane ticket." "Airplane ticket? What did you need an airplane ticket for?" "Well, mother, when I went to prepare it, I looked at the directions on the package. And it said, prepare from a frozen state. So I flew to Alaska." สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพลอยและทีมงาน English Smile สร้างคอนเทนต์ดีๆให้คุณพูดอังกฤษได้อย่างมั่นใจ และทรงพลังในทุกๆสถานการณ์ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีวันที่ดีนะคะ Have a good day, ladies. Bye.
ฝรั่งใช้บ่อย ซึ่งไม่สามารถแปลตรงตัวได้ อย่างเช่น don't get on my nerves อย่ามาทำให้ฉันประสาทเสีย <laughs> พูดเร็วไปมั้ยกรุกกรุกกรุกอืมแม่ครับริชาร์ดอะไม่รู้สึกขอบคุณเลยอะที่สิ่งที่หนูที่ทำให้ <laughs> เอาใหม่หนึ่งสองสาม